สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวรถนะครับวับน้องเท่นะครับเทกับเก้าเดิมครับ cbr พันอาร์เนาะรอบก่อนครับรอบก่อนรอบก่อนตอนนี้คือ g s x r หนึ่งพันครับ k 7ครับ k 7เนาะของแต่งของแต่งเต็มเลยนะ g ส0 0พครับ g ส0 0พดดูรถแล้วสวยครับซื้อซื้อเงินสดนะครับ เยอะๆอ,อยู่ครับเงินสดครับของแต่งมีเยอะๆเลยครับแต่งแต่งเยอะเนาะชิวหน้าเนาะแล้วก็เช่นชมเลยครับชิวหน้าแล้วก็สมองไฟแล้วก็อันนี้กาดกาดแหเนานะกาดแหงแล้วก็ปอกแหงน,นะครับ คือของแต่งทั้งหมดแล้วก็ครอบคาร์บอนเป็นคาร์บอนแท้เนาะแท้ครับล้อสวยนะครับล้อโคมโคมเมียมทองโคมเมียมคนระับอันนี้ทำมาใหม่มาใหมา่ใช่ไหมครับใช่คร<อ> <ทำ S 1> ับทำที่ร้านเคสปีดครับอันนี้ทำจากเคสปีดมาสารคามครับของสารคาม เอานะครับสภาพรถสวยนะครับคันนี้น่าจะขายอีกไหมคงต้องดูไปก่อนครับต้องดูไปก่อนครับ แต่ก่อนสีอะไรนะแต่ก่อนสีดาครับ๋อแต่ก่อนรถสีดํานะครับทำสีใหม่คนี้เครื่องปิดนะครับสตาร์ตติดง่ายจะไม่ขอเบิ้นรอบนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเขตราชการครับในเขตพื้นที่ราชการครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูแบบอย่างชัดเจนนะครับ แต่งล้นๆนสวยมากครับอันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ครับ เมียเมียให้วิ่งหนึ่งร้อยครับเมียให้ขับหนึ่งร้อยนะครับหมายไม,ม,มายถึงความเร็วหรือเค็มไหมครับไม่มาสามหมื่นห้านะครับสามหมื่นหกก็ถือว่ารถวิ่งยังไม่เยอะมากนะครับรถสำหรับปีรถ <13 S 2> มันก็สิบสามปี ข้อนี้อย่างลั่นถ้าใครชอบลั่นนะครับตระก,กูล ar นะครับอัลตินลั่นเนะี่ยลั่นก็เพื่อนสวยสุดนะของแต่งเราไม่ขอบอกราคานะครับเพราะว่า ใส่ไปเรื่อยเลยจำราคาไม่ได้เดี๋ยวเราก็ขอจบชลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบหรือถูกใจก็ขอฝากกดไลค์กด s u b สไคร b ์ด้วยนะครับเยี่ยมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ